วันนี้มา birthday น้อง ที่บ้านค่ะ บ้านน้องที่บางบัวทอง ร้อนมากค่ะ ขนาดอยู่ใต้เงาไม้อันร่มครึ้มก็ยังร้อนอยู่เลย นี่แหละ ร้อนจริงๆ มีน้องเมียวมานั่งเป็นเพื่อน น้องเมียวจ๋า มีไหมจังไหมไม่มีไหม บ้านนี้มีแมวที่ยอมให้กอดได้ บ้านแม่ชี บ้าน บ้านมนเทียรทองก็มีเหมือนกัน แต่มีอยู่ แต่มีอยู่สองตัวให้กอดได้ อีกสองตัวกอดไม่ได้ อืม ชมนกชมไม้ ชมนกชมไม้จริงๆนะ มีไม้แล้วก็มีนก มีนกมาส่งเสียงร้องอ่ะ มีนกมาส่งเสียงร้องก็จิ๊บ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  น่ารักมาก นี่ อ้าวหาวง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอคะ อย่าไป มองนกนะ อย่าไปมองนกนะ หืม อย่าทำร้ายนกนะคะ เด็กดี น่ารักจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูนกกันนะ ดูนกกัน กระจิกกระจิกกระจิก จิกกระจิก จิกจิก จิกจิก จิกจิกจิก ก็ร่มรื่นดี คือ ร่มรื่นนะนกเขาก็จะมาอยู่ น้องเมียวก็มา เดินตามแล้ว เขาเริ่มคุ้นกับแม่ชีละ นะ เริ่มคุ้นแล้ว อยู่กับธรรมชาติก็ มีความสุข นี่ ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่านะ คือมันจะมีนกน้องนกเนี่ยเกาะอยู่ เกาะอยู่ บนกิ่ง ของต้นปาล์มอะ แต่มัน ย้อนแสงอาจจะไม่เห็นก็ได้นะ น้องเมียวเขาก็ตามมา อืม น่ารัก นั่น นอนเลย นอนเลย <laughs> คุณน้องแมว เนี่ยค่ะบ้านน้อง เต็มไปด้วยต้นไม้เห็นไหมคะ ร่มครึ้มไปหมดเลย นานแล้วค่ะ หลายปีแล้ว สามสิบกว่าปีแล้ว